สมัยเจียงเจ๋อหมินก็อาจจะเน้นขงเบ้งอย่างเดียวใครฉลาดมือใครยาวสาวได้สาวเอาใครทำได้ทำ
เออเออ ครับ
เดี๋ยวนี้เน้นขงจื้อเน้นซอฟต์พาวเวอร์
สวัสดีครับ DBซัวเถาวันนี้เราก็มาต้อนรับกัปตันประภัสร์นะครับสวัสดีครับคราวนี้เราได้ฟังคลิปของกัปตันประภัสร์ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับหลายๆคลิปนะฮะมันจะพูดถึงประวัติศาสตร์แล้วก็ระบบการเมืองของจีนเนี่ยอาจจะมีบางท่านหรือว่าบางจังหวะที่มันอาจจะยากไปนิดนึงแต่ว่าเราก็เข้าใจในบริบทมันกว้างๆก่อนว่าที่มาที่ไปของลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศจีนมันเป็นยังไงมันมีคำคำหนึ่งที่เขาเรียกว่าระบบสังคมนิยมแบบจีนที่เป็นลัทธิแก้ก็ได้ครับคือมันจะไม่เหมือนโซเวียตรัสเซียมันจะไม่เหมือนลัทธิคอมมิวนิสต์อื่นๆในประเทศในโลกนี้แต่ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าความเป็นจีนอยู่ในนั้นไม่ว่าจะการใช้ระบบทุนนิยมในการระบบคอมมิวนิสต์หรือว่าการคอมมิวนิสต์แบบสมบูรณ์แบบมันมีจริงหรือในโลกอันนี้เป็นคำถามที่หลายๆท่านอาจจะสงสัยผมก็ยังสงสัยอยู่แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นเนี่ยผมอยากจะถามคุณประภัสร์นะครับว่าจริงๆแล้วระบบสังคมนิยมแบบจีนโดยเฉพาะความคิดของสีจิ้นผิง Greater China หรือแม้กระทั่งเป้าหมายของการรวมจีนในอนาคตร้อยปีครบการก่อตั้งประเทศจีนในปี
สวัสดีครับ อืม ครับ
สองพันสี่สิบเก้า มีนโยบายว่าจะต้องรวมไต้หวันมาให้ได้อันนี้คือความคิดเห็นหรือว่าเป็นลัทธิสีจิ้นผิงก็ว่าได้
อืม ครับ
ลองขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าการที่ความคิดเห็นของสีจิ้นผิงที่เขาจะนำไปปฏิบัติเขาจะทำอย่างไรให้มันสำเร็จในช่วงห้าปีที่เขาจะสืบทอดอำนาจต่อไปในช่วงสองพันยี่สิบสองมันจะเป็นวาระอีกห้าปีของสีจิ้นผิงอันนี้ขอแสดงความคิดเห็นหน่อยครับ
อืม คือตรงเนี้ยเมื่อกี้พูดมาเรื่องไอ้แนวทางการปกครองของจีนเนี่ยที่ว่าเป็นลัทธิแก้สังคมนิยมแบบแบบจีนเนี่ยตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะในความวิเคราะห์ของผมเนี่ยภาษาจีนก็เรียกว่าเป็นจงกัวเทอเซ่อเซ่อหุ้ยจุยเป็นสังคมนิยมที่มีความมีเอกลักษณ์เฉพาะที่เป็นแบบจีนทีนี้แต่ว่ามันมันเป็นนามธรรมอ่ะมันต้องมาตีความลงมาถอดลงมาเป็นรูปธรรมว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้หมายถึงไงจากการวิเคราะห์ของผมนะการที่เขาใช้คำว่าเซ่อหุ้ยสุยเนี่ยอันนี้อันนี้ความคิดของผมคนเดียวนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แปลว่าเขากำลังถอยห่างออกจากแนวทางคอมมิวนิสต์แบบดั้งเดิมแล้วเพราะอะไรคำว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยภาษาจีนก็เรียกว่า共产主义ลัทธิคอมมิวนิสต์ทำไมเขาไปใช้คำว่า社会主义ถ้าเราพูดกันแบบชาวบ้านสังคมนิยมคอมมิวนิสต์มันก็คอมมิวนิสต์มันก็เป็นสังคมนิยมอย่างมันก็ใช้แทนกันได้ถูกไหมฮะแต่ในทางทฤษฎีมาร์กซิสต์ด้วยกันเนี่ยคุณเอาคำว่า socialism มาแทนคอมมิวนิสต์ไม่ได้นะนี่คือเรื่องหลักการเลยนะเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะคุณต้องบอกว่า共产主义中国特色共产主义ไม่ใช่中国特色社会主义ตรงนี้บ่งบอกอะไรอ่าผมเปรียบเปรียบอย่างนี้แล้วกันยกตัวอย่างสมมติว่าผมเลี้ยงเด็กมาคนไม่ใช่ลูกผมเลี้ยงมาสิบแปดปีโตแล้วอยู่มาวันหนึ่งผมก็บอกเด็กคนนี้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอัวไม่ใช่พ่อเลยนะ
ครับ
เด็กมันช็อกไหม
ช็อก
แต่ถ้าผมจะบอกมันผมต้องค่อยๆพาไปบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าก่อนเออเนี่ยน่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีพ่อมีแม่นะบางคนเขาก็ไม่มี
อ๋อ ค่อย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีพ่อมีแม่จะไม่เป็นคนไม่ดีเป็นคนดีก็ได้อ่ะค่อยๆเติมไปทีละนิดคนที่ไม่มีพ่อมีแม่เนี่ยบางทีอาจจะมีคนมารับไปเลี้ยง เขาก็ให้ความรักความเอ็นดูก็เหมือนพ่อแม่คนนึงไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละนิดค่อยๆแย้มพอมาถึงวันนึงเนี่ยอาจจะบอก เออ
ๆความจริงคืออะไรเออ
เออ
ทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่าลัทธิคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยมันคาร์ล มาร์กนี่เหมือนพระเจ้าอ่ะมันความเชื่อมันต้องอย่างนี้ใครมาเถียงนี่โอ้โหเอามันไปตัดหัวเลย
มันเหมือนศาสนาเลยนะ
เหมือนมันคือศาสนา
<laughs>
จากการวิเคราะห์ของผมแล้วมันคือศาสนา
คือศรัทธาอย่าไปไปทำร้ายเขา
มันคือศรัทธา คุณใช้ธงนำของตรงนี้ นำสังคมจีนมาหกสิบปีแล้ว
<laughs> ค้อนเคียวนะ
อยู่มาวันหนึ่งคุณมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
ไม่เอา
มันต้องต้งฉานจู่อี้มันก็เป็นกลายเป็นเซ่อหุ้ยจู่อี้
<laughs> การ อ๋อเปลี่ยนชื่อมัน
ค่อยๆพอพูดเลยไม่ได้
<laughs> อันนี้เป็นเบื้องหลังเนาะ
อ่าอันนี้เป็นเบื้องหลังอ่ะตอนนี้มันก็เลยความคิดของผมว่าตอนนี้เขาถอยห่างมาแล้ว
อืม อืม
กำลังแสวงหาแนวทางที่เป็นตัวของตนเอง
อ่า
ตอนแรกสมัยเติ้งเนี่ยเติ้งก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะไปในทิศทางไหน
อืม
เขามีเครื่องมือ สามสี่ ตัวเนี่ยให้รุ่นต่อไปไปบิ้วต่อจนกระทั่งมันเริ่มเห็นรูปร่างชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
อ่าอ่า อืม
จนมาถึงสีจิ้นผิงตอนนี้มันชัดละ
สีหินมั่นใจละ
มั่นใจละกล้าประกาศละ
อืม อืม
ว่าของเราเนี่ยผมถึงบอกไงตอนตั้งแต่ตอนแรกเริ่มรายการเนี่ย Chinese Communist Party สีจิ้นผิงจะเปลี่ยนเป็น Communist Chinese Civilization Party
เปลี่ยนชื่อใหม่นะ <laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่
ตอนเนี้ยองค์ประกอบ element ในเรื่องของความเป็นจีนเนี่ยมันจะกลับมา น้ำหนักมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
อืมอืมอืมไม่ใช่มาร์กซิสแท้
ถูก
อืมมันก็จะกลับไปเรื่องที่คุยกันผ่านๆมาเนาะความเหลื่อมล้ำมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักข้อขึ้นเรื่อยๆมันก็จะกลับไปสังคมเดิมสิถ้าไม่มีทฤษฎีอะไรมาบอกว่าจะต้องไม่กลับไปที่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเหมือนเดิม
อ่า นี่ไงเขาเขาถึงเขาถึงทำอยู่ไง
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยจะไปฟันธงเลยเนี่ย
อืม
ว่ามันคืออะไรเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันมันก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะแต่ก็ยังฟันธงไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะต้นไม้เนี่ย
<laughs> ไม่ไม่กิ่งต้นไม้ <laughs> ไม่ขึ้นผล
มันยัง มันโตไปเรื่อยๆ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจป่ะ
เออเข้าใจ
มัน มันจะไปฟันธงเลยว่ามันคืออะไรถูก
เพิ่งปลูกต้นไม้เนาะเออเพิ่งปลูกต้นไม้ต้นไม้ยังไม่ขึ้นเลยเออ
แต่รู้ว่าเฮ้ยมันมาทางนี้ถูกละ
เออ โอเค
ดีละแล้วมันต้องเน้นมันต้องเน้นเรื่อง
ต้นไม้โต
element ในเรื่องของวัฒนธรรมจีนให้มากขึ้นใส่จงกัวเมิ่งเข้าไป
อืมอื ม ไม่พูดถึงมาร์กซิสเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
ใช่ไหมฮะเออ
<laughs> ไม่พูดเลยนะ
ใส่เรื่องกุ้งถงฟู่เสี่ยง
เออใช่ใช่ใช่
สังคมที่ common prosperity
เออเปลี่ยนเปลี่ยน
เมื่อก่อนเนี่ยก็คือก่อนสีจิ้นผิงเนี่ยก็คือว่าใครรวยรวยไปก่อน
ครับ อ่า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 ใช่ใช่
อ่าถูกป่ะให้คนรวยรวยไปก่อนตอนนี้
อ่าใช่
ไอ้นี่มันมันความเหลื่อมล้ำมันเยอะละสีจิ้นผิงเริ่มเริ่มตบกลับมาละอาลีบาบาเทนเซ็นทำอะไรให้สังคมมั่ง
อ่าใช่ อืม อืม อืมจ่ายจ่ายจ่าย
รีบตั้งกองทุนเลยเห็นป่ะ
<laughs> จ่ายขึ้นมา
ใช่ป่ะ
จ่ายสะสม
รวยได้ ทำสีจิ้นผิงบอกรวยได้ทำธุรกิจได้
อืม
ไม่ได้มีปัญหา
อืม
มีเงินร้อยล้านก็ได้เป็นเหลาป่านก็ได้เป็นพันล้านก็ได้แต่ถ้าคุณรวยระดับเหมือนอย่างอาลีบาบาเนี่ย
อืม อืม
การกระทำของคุณเนี่ยมันกระทบ
อืม เอาวงกว้าง
ต่อโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศกระทบต่อคนส่วนใหญ่
อืม
เมื่อนั้นเนี่ยคุณต้องคุณต้องมีคำตอบนะเออคุณต้องเสียสละนี่คือกงถงเออฟู่
เสียสละต้องเสียสละ อืม ชัดเจนมากนี่อธิบายได้ชัดคือไอ้ก้งถงฟู่อี้เนี่ยมันจริงแล้วคือนโยบายสังคมนิยมแบบหนึ่ง
ถูกครับสังคมนิยมแบบหนึ่งแต่ว่าเน้นเรื่องความเป็นจีนวัฒนธรรมจีนใส่เข้ามาเรื่อยพี่จะเห็นไหม
ครับ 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 ใช่ใช่ใช่
ว่าระยะหลังเนี่ย
อืม
เขาตั้งสถาบันขงจื้อ
เออใช่ซอฟต์พาวเวอร์เออ
เอ่อเมื่อก่อนนี้สมัยเจียงเจ๋อหมินก็อาจจะเน้นขงเบ้งอย่างเดียวใครฉลาดมือใครยาวสาวได้สาวเอาใครทำได้ทำ
เออเออ <laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้เน้นขงจื้อเน้นซอฟต์พาวเวอร์เน้นอีกอย่างไอ้พี่เห็นไหมเด็กสมัยเนี่ย
เออ เออ
มามาใส่ฮั่นฟูกันละ <laughs> พี่ดูเมื่อประมาณสามปีก่อนเนี่ย
เออ
ตอนนั้น สามสี่ ปีก่อนเนี่ยมันมีรัฐโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่รู้สึกจะที่เหอหนานนะ
ครับ
เขาก็จัดงานอ้าวล้ำลึกอดีต
อืม
ย้อนกลับไปดูวัฒนธรรมจีนมันให้เด็กแต่งตัวเป็นชุดแมนจู
อืม
<laughs> มาโรงเรียนปรากฏว่าภายในสามชั่วโมงเว็บไซต์ของของโรงเรียนนะโดนถล่ม
ครับ
สองหมื่น กว่าคอมเมนต์เขาบอกว่าคุณจะย้อนอดีตนะ
เอาทำไมอ่ะ เออ
วัฒนธรรมของเราคือวัฒนธรรมฮั่นคุณจะย้อนอดีตทำไมคุณไปใส่ชุดแมนจู
อ๋อ อันนี้มันอาจจะผิดหลักการตรงที่ว่าเอ่อเน้นเชื้อชาติท่านด้วยเนาะใช่ไหมจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเพราะวัฒนธรรมจีนบางทีมันปนเปไปหมดอะ
ถูกมันมันเริ่ม มันปนเปแต่ตอนหลังจีนเนี่ยอย่างยุคเราเนี่ย
<laughs> ครับ
มันก็โอเคอะไรเป็นจีนแมนจูฮั่นได้หมดเราไม่ได้แบ่งนี่
ครับ
แต่เด็กยุคหลังเนี่ยมันอย่างที่บอกผมผมพูดในคลิปก่อนเนี่ยมันฝรั่งกับจีนมันเริ่มขัดแย้ง
ครับ มีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีการแบ่งวัฒนธรรมแล้วว่าวัฒนธรรมตะวันออกคืออะไรไง
ถูก
มันไม่ชัดเจนมากแล้วต้องเอาฮั่นมาเป็นหลักนะ
ถูก
อืม
แล้วก็ความสำคัญของของความเป็นจีนเนี่ย
อืม
civilization นี่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆอีกด้านหนึ่งมันก็จะลดลงโดยธรรมชาติถูกป่ะพี่
อืม ครับ อืม ถูกถูกถูกอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ถูกต้องที่เขาจะต้องมีการเน้นหนักเรื่องเกี่ยววัฒนธรรมเนาะ
อ่า
คราวนี้การที่มีวัฒนธรรมจีนหรือว่ามีการสังคมนิยมแบบจีนที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยสีจิ้นผิงเขามองห้าปีข้างหน้าที่เขาจะรับตำแหน่งเนี่ยในเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจอ่าเรื่องของการอาหารยังไง
สิ่งที่เขามองเนี่ยเขาไม่ได้มองในระยะห้าปี มันไกลกว่านั้นผมว่าไอ้สีจิ้นผิงสีจิ้นผิงเนี่ยนะเขาจะอยู่อีกเป็นสิบปีพี่ดูปูติน
ปูตินก็โอ้โหจะยี่สิบปีแล้ว
อ่า แต่รัฐธรรมนูญรัสเซียเนี่ยคุณเป็นติดกันสองสมัยไม่ได้ใช่ไหมปูตินก็ถอยมาเป็นนายกเมดเวเดฟก็เป็นประธานาธิบดีแต่จริงๆก็ปูตินเป็นประธานาธิบดีนั่นแหละ
เออตอนนี้จะแก้อยู่ เออ เออใช่ใช่ใช่อยู่เบื้องหลัง
ถูกป่ะพอเมดเวเดฟลงมาก็ปูตินก็ขึ้นไปใหม่สีจิ้นผิงก็เหมือนกันแต่สีจิ้นผิงแก้กฎหมายเลยนี่แสดงว่าเขาคุมเกมได้แล้ว
อืม แรงกว่า อืมใช่ใช่
เขาคุมเกมได้แล้วไม่งั้นนะเขาจับระดับโปลิตบูโรโจยุงคังทำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
มีข่าวลือว่าตัวใหญ่กว่านั้นอีกโดนแต่ว่าไม่ออกข่าวเนี่ย
ใช่ เขาว่าเจียงเจ๋อหมินก็มีส่วนมีมีส่วนเหมือนกันนะที่จะโดน
อันนี้ไม่รู้
<laughs> คือคนอยู่เบื้องหลังโจหยงคังจะเป็นเจียงเจ๋อหมินหรือเปล่า
อะไร ก็ก็ว่าไปมันก็เป็นอีกสายหนึ่งอะสาย
คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่ผมคิดว่าสิ้นปีนี้เราจะมาดูว่าคณะกรรมการเจ็ดคนเนี่ยจะเป็นใครนี่เป็นตัวชี้บอกไหมว่าสีจิ้นผิงจะเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดหรือว่ายังมีคนที่มีอำนาจอื่นๆอยู่
จริงๆแล้วเนี่ยพ่อของสีจิ้นผิงเนี่ยเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าสิบแปดอรหันต์ผู้อาวุโสของพรรค
อืมอืม
คนพวกนี้เป็นเป็น kingmaker
<laughs> อ๋อใช่
เป็นคนบอกว่าใครจะไปอยู่ที่ไหนใครจะทำอะไร
เออเออ
เนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็เป็นเรียกผู้อาวุโสพวกนี้เราจะไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ครับ
เขาจะไม่ออกตัวกลุ่มพวกนี้นะเป็นกลุ่มซึ่ง ทันเหมาเจ๋อตุงทันโจวเอินไหลอาจจะเป็นตัวเล็กๆอยู่ตอนรบกันเนี่ยเขายังไม่ให้เป็นทหารยังเป็นเด็กเขาเรียกเสียวกุย
เออ
คอยชงน้ำชาต้มน้ำร้อนอะไร
ใช่ ใช่ใช่
เขาเติบโตมากับเนี่ยพวกเนี้ยเออพวกนี้พวกสิบแปดอรหันต์เนี่ยเขาเขาอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง
ปฏิวัติอืม เออ ใช่
แล้วเขาก็จะวางแผนว่าเฮ้ยจะให้ใครทำอะไรสีจิ้นผิงเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าประเด็นว่าไอ้ตรงที่ว่าใครโครงสร้างของโปลิตบูโรเนี่ยจะห้าคนหรือเจ็ดคนใครจะมาเป็นผมว่าตรงนั้นยังไม่สำคัญเพราะว่า
ครับ
พวกข้างหลังเนี่ยเขากำหนดมาแล้วสำคัญกว่า
คิดว่าข้างหลังแข็งแรงพอที่จะดันละให้ข้างหน้าไปไม่ต้องกลัวละอำนาจเต็มที่
ใช่ ไม่ ไม่งั้นเขาเปลี่ยนให้ประธานาธิบดีไม่มีเทอมไม่ได้หรอกครับไม่นะ
ตลอดชีพนี่คงจะเป็นเรื่องที่ที่ยากมากนะถ้าไม่ไม่มีอำนาจ
สิบปีเอางี้ดีกว่า
แต่ผมว่าอีกสิบปีใช่ไหม
สิบปี
สีจิ้นผิงอีกสิบปีแน่นอนละสิบปี
อาจจะมากกว่านั้นแต่ผมมนุษย์เราเนี่ยมันมีมันมีข้อจำกัดเรื่องอายุไขเนาะ
ขั้นต่ำ ใช่ใช่ใช่
ก็น่าจะสิบปีอะพี่
อ่าเจ็ดสิบแปด
เออนั่นแหละ
แต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยยังไม่พอก็ก็แล้วแต่แล้วนะ
ก็แล้วแต่เอออย่างบ้านเรานี่ก็แปดปีใช่ไหม
ตอนนี้กฎหมายแล้วอ่ะ
ป๋าเปรมก็แปดปี <laughs> ตอนนี้
เอ่อแต่ของเขาไม่มีกฎหมายแล้วอ่ะ <laughs> ไม่มีกฎหมายแล้ว
ก็ไม่รู้ก็ดูกันไป
คราวนี้สีจิ้นผิงเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่า Chinese Dream เนาะผมอยากให้อธิบายคำว่า Chinese Dream ให้ชัดๆนิดนึง
ตามตีความของผมเนี่ยจริงๆแล้วไอ้พวกนี้รหัสในเนี่ยมันมีมันมีข้อข้อความที่มันมันซ่อนอยู่เยอะ
ใช่
ไอ้คำนี้มันต้องพูดคู่กับคำว่า common prosperity คือว่ากงถงฟู่ฟู่ยี่เนี่ยตัวนี้กับจงกัวเมิ่งเนี่ยคือจีนเนี่ยเขาพัฒนามานานละเขาแสวงหาแนวทางตัวเองได้ละแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยอันนี้มันเป็นความขัดแย้งเรื่องความคิดระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเลยนะทางจีนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยคุณไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอกคุณไม่ต้องมีคำถามตอบทุกคำถามหรอกคุณทำให้คนอยู่ในสังคมด้วยความกลมกลืนเศรษฐกิจดี
ครับ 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 ครับ
มีความสุขพอละแล้วแนวทางของเขาเนี่ยเขายึดแนวทางวัฒนธรรมของตะวันออกโดยมีเป็นจีนเป็นรากฐาน
อือฮึ
ใช่ไหมครับ เขาก็พัฒนาตรงนี้แล้วเขาไม่หวังให้ใครจะมาทำตามเขานะอย่างฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาจะมึงต้องนามนี้นะ
มันก๊อปปี้
พัฒนาเศรษฐกิจไปแล้วเนี่ยคนมันต้องพอมีอยู่มีกินคนมันต้องมีความเสรีภาพพอมีเสรีภาพปุ๊บมันต้องเป็นประชาประชาธิปไตย
เสรีภาพ เออเออเออต้องบังคับเขาอีก
มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องไปสู่จุดนี้เป็นพีระมิดยอดแหลม
เออเออ
มันไม่ใช่แบบนี้ผิดไม่ได้
สิทธิมนุษยชน
ถูกถูกจีนไม่ใช่อย่างนั้นจงกัวเมิ่งไม่ใช่อย่างนั้นฟรีสไตล์ของใครของมันคุณเอาวัฒนธรรมคุณเข้ามาจับสิแล้วเขาไม่หวังว่าให้ประเทศอื่นๆเนี่ยมาทำแบบจีนเขาไม่ส่งออกอุดมการณ์
<laughs> ไม่เอาไม่สน อ๋อผมเข้าใจแล้ว อ๋อ
จงกัวเมิ่งนี่ก็คือเอาการวัฒน
เอาตามจีนว่าละจีนเป็นอย่างเงี้ยเออโอเค
ถูกการพัฒนาที่เน้นประชาชนจีนเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน
อืม อืมอืมอืม
โดยใช้มีตัวขับเคลื่อนหลักคือวัฒนธรรมจีนเป็นพื้นฐานตัวนี้ก็จะนำไปสู่
อืมอืม อืม
common prosperity คือ
อ๋อคนคิดนี่ลึกซึ้งมากนะเขาใช้คำที่ถูกมากนะคือตอนแรกตอนที่เข้าใจละความหมายที่ผมเข้าใจนะ
ตัวนี้ ครับ ครับ
คือจงหัวเมืองคืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัฒนธรรมจีนแล้วทำให้คนจีนมีความสุข
ครับ
มีความสบายแล้วก็นำไปสู่สังคมนิยมที่เท่าเทียมมีกินมีใช้กันทุกคนมันก็อยู่สองข้อนี้จริงๆแล้วมันเป็นนามธรรมมากเลยนะแต่ว่า
ครับ มันเป็นนามธรรม
มันก็เป็นเป้าหมายของชีวิตคนแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดก็คืออย่างนี้สังคมจะอยู่อย่างมีความสุขโดยที่ไม่มีความเหลื่อมล้ำแต่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แบบต้องมาแชร์ทุกอย่างด้วยกันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนต่างมี
อ่า
อ่าทุกคนต่างมี
มีมากมีน้อยคุณคุณขยันคุณได้เยอะ
มีมากมีน้อยมันมีเออคุณขยันคุณก็ได้เยอะหน่อยแต่ว่ามันจะไม่มีคนแบบโอ้โหจนเป็นหมาเลยอีกคนนึงก็แบบ
อืม จน <laughs> รวย
มันไม่มีอย่างนั้น
แต่สังคมอเมริกันเป็นนะ
ถูกเดี๋ยวนี้เป็นแล้วครับ
เป็นนะคนที่รวยโคตรๆเลยก็โหเยอะมากเลยนะคนที่จนแบบไม่มีบ้านมีอยู่ไม่มีกินเยอะมากเลยนะ
อืม นับวันมันจะยิ่ง
ห่างมาเลยนะ
สมัยสมัยผมไปเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นยังไม่มีนะพี่ที่เอาคนไร้บ้านมาตั้งเต็นท์อยู่กลางถนนเต็มไปหมดนี่
ครับ ครับ เออเดี๋ยวนี้รู้สึกจะ
ไม่มีนะ
เยอะมากนะ
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นสลัมไปแล้วนะเขาถ่ายรูปมาผมยังตกใจโอ้โห my god นี่เหรออเมริกา
ผมเห็นภาพแล้วตกใจเหมือนกันว่าเมืองอเมริกาเหรอวะเนี่ยทำไมมันจนอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะแล้วสังคมประชาธิปไตยมันสร้างเรื่องนี้เรื่องความเหลื่อมล้ำได้สูงกว่านะผมก็เลยคิดว่าการที่จีนเดินทางมาตรงนี้จงหัวเมิ่งเนี่ยตามความหมายที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้ครับว่า Common Prosperity เนี่ยเป็นสิ่งเป็นหัวใจของนโยบายสีจิ้นผิง
อืม
อืมแล้วก็เป็นสิ่งที่จีนจะเดินไปทางนี้สิบปีข้างหน้าอันนี้เป็นความคิดที่ผมพอจะตีความได้ละคราวนี้สิ่งถัดไปสุดท้ายสีจิ้นผิงเนี่ยจะรวมไต้หวันเมื่อไหร่
คือ สีจิ้นผิงเนี่ยจะติดเหมือนเหมาเจ๋อตุงหรือเปล่า เหมาเจ๋อตุงเนี่ยอยากจะเห็นฝันของตัวเองเป็นจริงคือ
อีโก้ของเขาสูงมากนะเหมาเจ๋อตุง
ไม่สูงได้ไงพี่เหมาเหมือนเทพเจ้าอ่ะ
<laughs> แล้วสีจิ้นผิงจะสูงกันหรือเปล่า
ขนาดเดินไปไหนแอบแอบไปเดี๋ยวองครักษ์นี่โอ้โหชาวบ้านจำได้นี่แห่กันมาเป็นหมื่นเป็นแสนทุกคนตะโกนประธานเหมาประธานเหมา
อ๋อ อ๋อ ลำบาก
อันนี้วังตงเซินองครักษ์เหมาเป็นคนเขียนเนี่ยเขาบอกโอ้โหประธานเหมาได้ยินนี่แบบหัวใจเต้นแรง
ครับ ครับ อืมครับ
ได้ใจประชาชน
ใช่ใช่
เนี่ยมันคือเขาเหมือนเทพเจ้าอ่ะ
ครับก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปนะถ้ามันเบ้อไปเนาะ
สีจิ้นผิง
ตอนนี้เริ่มจะเป็นแล้วเทพเจ้ายัง
ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเขา
แต่ผมรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกันนะว่ามีคนทำอย่างนี้เหมือนกันนะไปไหนโอ้คนนี่
เขายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ผมถึงบอกเนี่ยคนเราเนี่ยอีโก้เขาถึงขั้นนั้นเปล่าสถานการณ์ของไต้หวันเนี่ยมันยังชี้ขาดไม่ได้นะว่าจะสามารถรวมไต้หวันได้เมื่อไหร่
อืม
มันมีปัจจัยอันตรายร้ายแรงหลายอย่างทั้งภายในและภายนอกประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอีโก้เขาเยอะเนี่ยเขากำหนดว่าในเทอมนี้ภายในห้าปีนี้หรือในในช่วงเวลาที่เขายังเป็นประธานาธิบดีจะต้องรวมไต้หวันให้ได้
อืม อืม อืม
อันนี้
ลบแน่เหรอ
risky ละสุ่มเสี่ยงละ
เออเออ
อ่าแต่ทีนี้เวลาเราพูดถึงตัวประธานาธิบดีเนี่ยเราจะพูดถึงตัวบุคคลจริงๆแล้วนะมันเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดคล้ายๆกัน
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าสีจิ้นผิงก็ยังไม่ได้อยู่ในฐานะเหมือนเหมาเจ๋อตุงที่ว่าจะชี้ขาดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืมอืม อืม
แล้วยังมีไอ้ที่ผมบอกเนี่ยยังมีผู้อาวุโสมีสิบแปดโบราณ
ครับ เอ่ออยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังซึ่งไม่มีใครรู้ว่า
ใครบ้างที่จะเป็นคนสั่งการได้
ใครบ้าง อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยต่อให้สีจิ้นผิงคิดก็ยังไม่เกิดการรวมชาติเพราะฉะนั้นมันปัจจัยที่จะมองเอามาเปรียบเทียบว่ากำลังรบจีนมีเท่านี้ไต้หวันมีเท่านี้
อืม อืม
ญี่ปุ่นจะโดดมาช่วยหรือเปล่าอเมริกาจะช่วยญี่ปุ่นเนี่ยผมฟันธงเลยไม่ช่วยครับ
อืม <laughs> ไม่มีทาง
แต่พูด
กู
ขู่
อืม
อเมริกาก็ไม่เอาอเมริกาจะรบกับจีนเพื่อไต้หวันอเมริกาก็ไม่เอาคนที่รู้จักอเมริกาดี
อันนี้ก็ครู
<laughs> ก็จะเขาจะเข้าใจเขาโอ้เขาจะโคตรฉลาด
เขาก็ฉลาดพอนะ
เออแต่ว่าการบุกไต้หวันเนี่ยมันมันมันก็มีผลเสียหลายอย่างสีจิ้นผิงผมคิดว่าถ้าเกิดไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนสีจิ้นผิงจะไม่บุกไต้หวันแน่นอน
<laughs> อันนี้ก็ครู อ๋อ
ยกเว้นมันมีปัจจัยแทรกซ้อนจากอเมริกาสร้างเรื่องสมมุตินะฮะ
เออเออเออ
มาจากตัวไต้หวันเองอ่ะประธานาธิบดีไช่อิงเหวิน
ซ่ามากเกิน
ตัวเนี้ยอ่าแต่ผมคิดว่าไม่หรอกพวกนี้นักการเมืองก็ฉลาดโอ
<laughs> เขาเอาตัวรอดเหมือนกัน้นะ
เขาฉลาดเขาพูดอะไรมาแต่ละอย่างนะเขาเก็บเกี่ยวคะแนนเสียงแต่ว่าจะรบกับจีนจริงไช่อิงเหวินจะถอยเป็นคนแรก
<laughs> เออ เขาก็ต้องเขาต้องกลัวตายเหมือนกันนะ
โอ้ไม่มีทางเขารู้ครับว่าอะไรเป็นอะไรแต่เวลาเขาพูดหน้ากล้องเนี่ยเขาก็
เออ ให้มันให้มันได้คะแนนอืม
แต่จีนเขาใช้วิธีสีจิ้นผิงเขาบีบเขาเล่นหมากล้อมเขาบีบ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ตอนเนี้ย
ใช่
โดนไปกี่คนแล้วพี่ไอ้ประธานสภาไต้หวันแล้วก็อะไร
อ่า เออ
ซูเจินชาง
เออ
โดนไปแล้วห้ามไม่ใช่ตัวเขาตัวเดียวนะ
ครับ
ญาติพี่น้องด้วย
ตระกูลเลย
ทั้งตระกูลเลยมาเมืองจีนไม่ได้ห้ามทำบุคคลเหล่านี้
<laughs> ธุรกิจ
ทำธุรกิจกับโอ้โหแล้วมันเป็นไม่ได้ที่ไหนอะพี่
มันเครือข่ายนะพังหมด
มันเป็นไม่ได้ที่ไหนอะหมดอนาคตเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่ก็เครือข่ายเขาอะการหาเงินเขาก็ไม่ได้แล้วอะ
เขาใช้วิธีอย่างนี้ผมว่าไต้หวันเนี่ยยังไงมันไม่มีทางอ่ะ
มันไม่รอดหรอก
มันไม่รอดหรอกเขาแล้วเขาจะลบไปทำไมอ่ะ
ลบแล้วได้อะไรอะลบก็แพ้อยู่ดี
เขา เขาก็ใช้วิธีเนี้ย พวกจีนมันเจริญขึ้นเรื่อยๆมันมี ห้าจี หกจี มันแล้วไต้หวันมันอย่างเงี้ย
ผมว่าไต้หวันก็จะแย่ลงทุกเรื่อยๆนะ
แย่ลงเรื่อยๆแล้วเขาก็จะบีบทั้งเศรษฐกิจอ่ะ
อืม อืม
ไอ้นี่อ้าวเคลื่อนไหวมาเอา sanction อีกสักคนนี่
ทำแบบรัสเซียไปตั้งทัพไว้ขู่ขู่ขู่
เดี๋ยวก็หมดแล้ว เดี๋ยวก็หมดแล้ว แล้วมันจะมีใครมาประท้วง
ใช่ไหม
เออแต่แต่ก็ยังยังยังออกทีวี
เออ แต่ว่าอาจจะต้องมีมีสิ่งที่เรียกว่ายังทำไม่ได้อยู่อย่างหลายอย่างนะ
ซูเจินชางออกทีวีก็ยังเก่งอยู่นะตอนนี้ยังโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เออเป็นถือผมถือเป็นเกียรติโอ้โหแต่ในใจเนี่ย
เหรอ ทุกข์มากเลยนะ
กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเครือข่ายพวกเขาที่ทำเงี้ย
ธุรกิจอะ
รู้ทำยังไงวะ
แค่ห้ามนะห้ามสินค้าไต้หวันเข้าจีนนี่ก็ตายแล้วนะ
ตายแล้ว
<laughs> ไม่ต้องกินทำมาหากินกันแล้วนะ
ตายแล้วแต่ผมกลับมองว่ามันจีนทั้งคู่อะแล้วไต้หวันเนี่ยมันโคตอนนี้สีจิ้นผิง
เออ
Chinese Dream มาเน้นวัฒนธรรมจีนเพื่อจะเจริญรุ่งเรือง
อืม อืมอืม เออเออ
ทุกด้านเนี่ย
อืม
ไต้หวันเนี่ยมันเป็นมันรักษาวัฒนธรรมจีนไว้เยอะนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อ่ามันน่าจะมา
ประสานผลประโยชน์
ประสานกันตรงนี้มากกว่า
ได้ทั้งคู่นะเออ
ได้ทั้งคู่เออผมว่าลบเรื่องลบกันเนี่ยส่วนตัวผมไม่เชื่อ
ยากนะยากยากยาก
มันฉลาดแหละเอาบอกทั้งสีจิ้นผิงก็ฉลาดไช่อิงเหวินก็ไม่โง่หรอกไม่มีทาง
เออใช่ใช่ใช่ ลบกันใครได้ประโยชน์อเมริกาได้ประโยชน์นะนะ
นั่นแหละ
ได้ประโยชน์ได้แน่ๆเลยมึงลบเมื่อไหร่กูได้แล้วนั่นนี่เลย
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> อเมริกาหัวเราะอะไรนะลบกันดีก็ได้ประโยชน์จริงๆแล้วเขาจะลบกันเพื่อให้คนอื่นได้ประโยชน์ทำไมเออไม่โง่ไม่โง่
ถูกต้อง ต้องลึกๆแล้วลึกๆแล้วไม่โง่หรอก
ใช่ไหม
พี่ไม่มีทางผมฟันธงใครใครบอกว่าจะลบจะอะไรไม่ต้อง
อันนี้เราก็คาดเดาว่าไม่มีทางลบเนาะ
คุณ sanction มันก็ตายแล้ว
<laughs> ทำวิธีง่ายกว่าอื่นกว่าเยอะเลยอืม
คุณ sanction มันก็ตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นักธุรกิจไต้หวันมันลงทุนในเมืองในแผ่นดินใหญ่เท่าไหร่อะพี่
ยึดมันหมดเลยมึงไม่ต้องมา <laughs> ปิด
เออ คุณจะสนับสนุนไช่อิงเหวินไหม
เออ
ประกาศให้ชัด
เออ
แค่นี้ก็
เออ การลงทุนตั้งมหาศาลเนาะเออลงงโรงงานต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นการวิเคราะห์เฉยๆนะอาจจะผิดถูกก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ
อ่า ครับ
ผมไม่อยากจะคิดว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงเราไปเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเพราะเราก็ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่คนที่เป็นนักวิชาการที่แท้จริงเราก็แค่คนดู
นักวิชาเกิน
<laughs> คนดู
คือเราวิเคราะห์ในแง่มุมของเรา
ครับ
นะฮะเออ
ครับ ก็วันนี้ก็ สนุกสนานเป็นพอสมควรนะครับตอนนี้อยากให้ติดตามคลิปกัปตันประภัสร์นะครับมีหลายคลิปมากเลยที่เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็เกี่ยวกับการเมืองจีนนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเราได้คุยกันเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองและวัฒนธรรมเนาะสิ่งต่างๆเนี่ยผมจะพยายามทยอยคลิปออกไปก่อนนะครับแล้วท่านที่ที่อาจจะมีคอมเมนต์หรืออาจจะมีข้อสงสัยหรืออย่างกัปตันประภัสร์เนี่ยพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะก็ขออนุญาตส่งมานะครับเรายังกำลังคิดประเด็นหัวข้อเหมือนกันแต่คิดว่าที่สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นวิชาการแล้วก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันก็ทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงว่าอาจจะมีอะไรที่มันผิดพลาดบ้างก็ขออภัยนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับกัปตันครับ
ครับขอบคุณครับพี่